ช่วงเวลาที่ดีก็คือ ช่วงเช้าๆเนาะแดดที่แบบว่ามี UV ลงมาแต่ว่าแดดมันไม่ได้ร้อนมากนะคะมันไม่ burn ผิวเราไหม้นะคะ ไปสักแบบอาจจะไปวิ่งจ็อกกิ้งหรือเดินการที่เราแบบไป ออกกำลังกายแบบ outdoor เนี่ยมันจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนของเราให้สมดุลด้วยนะคะแล้วก็ได้รับวิตามินดีด้วยภูมิต้านทานก็แข็งแรงด้วยนะคะให้ได้เหงื่อนะคะเหงื่อออกมาตามรูขุมขนนะมันก็จะเป็น สัญญาณที่บอกว่าฉันจะผอมแล้วจ้าหุ่นฉันจะดีแล้วจ้านะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ7นิสัยที่ควรทำในช่วงเช้านะคะเพื่อที่จะได้หุ่นรูปร่างที่ดีแล้วก็สุขภาพที่ดีกันด้วยนะจ๊ะอย่างที่1นะคะข้อที่1ในช่วงเช้านะคะช่วงเช้าเนี่ยเราควรที่จะทำอะไรบ้างช่วงเช้าเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครที่จะลดน้ำหนักนะคะหรือว่าควบคุมน้ำหนักอยู่เนี่ยช่วงเช้าถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดถ้าเราจะชั่งน้ำหนักช่วงเช้าเนี่ยดีที่สุดคือยังไงก็คือเวลาที่เราตื่นนอนมาปุ๊บเนี่ยนะคะเข้าห้องน้ำฉี่ให้เสร็จสรรพนะคะหลังจากที่เราแบบฉี่เสร็จสรรพแล้วเนี่ยนะเราก็มาชั่งน้ำหนักช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ใกล้เคียงกับน้ำหนักที่แท้จริงของเรามากที่สุดนะเพราะว่าน้ำส่วนเกินเนี่ยมันก็ถูกขับออกไปแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จะชั่งน้ำหนักนะว่าเอ๊ะวันนี้ฉันหนักเท่าไหร่นะก็ให้ถือเกณฑ์นะคะเวลาเดียวหลังที่เราฉี่เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอปัสสาวะเรียบร้อยนะคะเข้าห้องน้ำเสร็จสรรพชั่งน้ำหนักอันนี้จะเป็นน้ำหนักที่ accurate ที่สุดก็คือแบบแม่นยำที่สุดว่าน้ำหนักที่แท้จริงของเราเป็นยังไงเพราะว่าหลังจากนี้เวลาเราไปชั่งน้ำหนักสมมติว่าเรากินข้าวเช้าไปแล้วเราตื่นมาเราดื่มน้ำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้ำ1แก้วเนี่ยมันก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ200 ซีซีแล้วใช่ไหมก็ประมาณ2ขีดแล้วนะพวกเราถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามาปุ๊บเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาชั่งน้ำหนักน้ำหนักมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณครึ่งโลหรือบางคนมาชั่งตอนบ่ายตอนเย็นน่ะน้ำหนักจะขึ้นมา1กิโลเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเป็นไปได้แบบเป็นเรื่องปกติธรรมดามากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าน้ำหนักที่แท้ทรูของเราเท่าไหร่นะจ๊ะเราก็ตื่นเช้าฉี่แล้วก็ชั่งโอเคไหมแต่ก็ไม่แนะนำให้ชั่งทุกวันนะพวกเราสัปดาห์ละ1ครั้งก็พอนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเราชั่งบ่อยเกินไปอ่ะมันเหมือนกับว่าเราแบบเรานึกอยู่นั่นแหละว่าแบบฉันจะลงไหมน้ำหนักฉันจะเท่าไหร่มันจะเครียดไปนิดนึงอ่ะนะพวกเรามันดูเครียดไปนะคะเพราะฉะนั้นการชั่งน้ำหนักเนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะข้อที่2นะสิ่งที่จะควรทำเป็นสิ่งถัดไปนะคะสิ่งที่แนะนำว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์มากเลยแล้วก็มันจะช่วยเหมือนดีท็อกซ์ร่างกายเราก็คือตื่นเช้ามาปุ๊บให้ดื่มน้ำเปล่าพวกเราน้ำเปล่านะคะน้ำธรรมดาถามว่าน้ำอุ่นน้ำเย็นคือน้ำอุณหภูมิปกติเลยเนี่ยนะคะให้ดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้วนะคะ 1-2 แก้วตอนเช้าก็คือพอตื่นนอนมาปุ๊บชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมก็มาดื่มน้ำนะคะ 1-2 แก้วนะคะการที่เราดื่มน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายนะคะ การดื่มน้ำเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบปลุกร่างกายให้ตื่นด้วยขับสารพิษที่มันค้างอยู่ในร่างกายเนาะแล้วก็ทำให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายแบบเหมือนแบบตีระฆังอะตอนเช้ากิ้ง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 อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบร่างกายแบบว่าตื่นแล้วจ้าเลยกินน้ำ2แก้วแต่ว่าแถมให้อีกนิดนึงนะสำหรับช่วงนี้นะหรือใครที่สามารถปฏิบัติได้ตลอดไปเนี่ยสิ่งนี้จะดีมากเลยนั่นก็คือว่าให้บีบมะนาวสักซีกหนึ่งนะคะลงไปกับในน้ำเปล่าคือน้ำ1แก้วมะนาวซีกหนึ่งนะบีบลงไปนะคะมะนาวเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นกรดมันเป็น citric acid ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่า alkaline forming นะคะ alkaline forming food ก็คือเวลาเราดื่มเข้าไปอ่ะมันจะทำให้สารน้ำในร่างกายของเราอ่ะกลายเป็นด่างข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือว่ามันจะทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นสามารถต้านพวกเชื้อไวรัสนะต้านพวกเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็ภูมิต้านทานในร่างกายของเราก็จะแบบขยันขันแข็งมากขึ้นรวมถึงป้องกันไม่ให้สภาวะแวดล้อมในร่างกายเนี่ยนะคะมันไม่เหมาะสมต่อการแพร่กระจายของพวกเซลล์มะเร็งต่างๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งนี้นะคะแนะนำให้พวกเราทำทุกเช้านะจ๊ะงั้นถ้าเกิดว่าใครที่สามารถทำไปได้ตลอดสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับร่างกายเรามากนะคะข้อที่3นะคะข้อที่3หลังจากที่เราดื่มน้ำแล้วเนี่ยนะคะหลายคนก็จะมาดื่มเครื่องดื่มตอนเช้านะอันนี้ไล่ไปทีละ step เลยนะเครื่องดื่มตอนเช้าเนี่ยสำหรับใครที่กินกาแฟอยู่นะคะใครที่กินกาแฟอยู่เนี่ยให้งดเติมน้ำตาลงดเติมครีมงดเติมไซรัปเติมน้ำผึ้งได้ไหมคะไม่ได้ค่ะน้ำผึ้งก็คือน้ำตาลกินเป็นกาแฟดำหมายความว่ามีผงกาแฟเติมน้ำร้อนโอเคอันนี้ได้สำหรับคนที่ติดกาแฟนะคะส่วนถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ดื่มกาแฟนะคะใครที่ไม่ดื่มกาแฟก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกินอะไรก็ได้นะเรากินแค่น้ำเปล่าบีบมะนาวนิดหน่อยก็ถือว่ามันก็จะช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญแล้วก็ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ร่างกายนะครับของเสียออกจากร่างกายได้แล้วนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดื่มเครื่องดื่มอะไรบางอย่างตอนเช้าแนะนำสำหรับคนอยากจะลดความอ้วนนะจ๊ะชาเขียวนะคะชาเขียวมีสารคาเทชินตัวนี้มันจะเป็นตัวที่จะช่วย burn ร่างกายได้ดีมากขึ้นก็คือช่วยทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยนะคะเร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นตอนเช้านะคะ ให้เป็นชาเขียวที่มันเป็นแบบถุงสมุนไพรอะแช่น้ำร้อนแล้วก็แกว่งๆปุ๊บเอาออกทิ้งโอเคไหมนะคะแค่นั้นพอนะคะเราต้องการแค่สารตัวพวกคาเทชินในชาเขียวเพื่อที่จะทำให้ burn เพิ่มระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราขึ้นมานะคะต่อไปก็คือหลังจากนี้เราควรจะทำอะไรข้อ4นะคะเราควรที่จะไปออกกำลังกายจ้า ออกกำลังกายเนี่ยควรไปออกก่อนกิน breakfast คือก่อนจะ break fast มื้อแรกของเรา หมายความว่าตั้งแต่ที่เรากินอาหารมื้อเย็นอย่างสมมติตอนนี้หลายๆคนแบบหนูจบมื้อเย็นของหนูไปแล้ว มื้อสุดท้ายของหนูไปแล้ว ควรจะจบมื้อสุดท้ายของทุกคนแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเราจะนอนแล้วถูกป่ะอีกชั่วโมงนึงเราจะนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ไม่ควรที่จะกินอะไรแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นพวกเราก็คือพอกินมื้อสุดท้ายปุ๊บแล้วเราเข้านอนมันใช้เวลาเป็น 10 ชั่วโมงถูกปะเพราะฉะนั้นเรา fast มานานๆเนี่ยนะคะ เวลาเรา fast มานานๆตื่นเช้ามาปุ๊บเราดื่มแค่น้ำ1-2 แก้วเนี่ยแล้วเราก็ไปออกกำลังกายเลยจ้ะการออกกำลังกายตอนเช้า โดยที่เรายังไม่มีอะไรตกถึงท้อง มันเป็นการที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราอะ burn ได้มากขึ้นกว่าการที่เรากินอะไรเข้าไปอีกนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในคนที่อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะมีการเผาพุง อยากจะดึงไขมันออกมาเผาให้เร็วนะคะ เทคนิคก็คือจงตื่นเช้าแล้วไปออกกำลังกายช่วง fasting การออกกำลังกายช่วง fasting จะช่วย double ในเรื่องของการเผาผลาญแล้วทำให้การลดน้ำหนักและการดึงไขมันสะสมที่มีอยู่เดิมของเราออกมาใช้ได้มากกว่าการที่เราไป break fast แล้วค่อยออกกำลังกายเอาข้อต่อไปจากข้อต่อไปทีนี้เราก็มาดูว่าก่อนที่เราจะกินอาหารเนี่ยเราควรจะวางแผนการกินล่วงหน้าคือปกติแล้วเนี่ยถ้าจะให้ดี the best คือใน1สัปดาห์เราควรจะจัดตารางการกินเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จัดเป็นสัปดาห์อย่างน้อยตอนเช้านะคะนิสัยหนึ่งอย่างที่เราควรจะฝึกให้กับตัวเองก็คือคิดเมนูอาหารใน1วันนั้นๆเลยนะเช่นอย่างพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมอย่างพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราตื่นมากินนู่นนี่นั่นเราไปออกกำลังกายระหว่างออกกำลังกายเราก็ต้อง create เมนูในหัวแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะกินอะไรนะคะก็คือการวางแผนการกินเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเลือกอาหารที่ทำให้ healthy มากกว่าการที่แบบถึงเวลามันหิวอ่ะพวกเราเวลาที่เราหิวแล้วเนี่ยระหว่างอารมณ์กับเหตุผลมันสู้กันใครชนะคืออารมณ์จะชนะเหตุผลทุกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทันว่าถ้าเกิดว่าเราไม่วางแผนน่ะเราจะไปเจอ moment นี้ moment ที่ว่าหิวว่าหิวแล้วแบบรู้สึกแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่มันอยู่ใกล้มือเราเนี่ยนะเราก็จะคว้ามาก่อนแล้วมันสุ่มเสี่ยงกับอะไรรู้ไหมอะไรที่อยู่ใกล้เรามันมักจะเป็นของสำเร็จรูปมันมักจะเป็นอะไรที่กินง่ายๆเร็วๆพวกฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายนะคะเช่นอะไรบ้างพวกเราอย่าไปนึกถึงแค่เบอร์เกอร์อะไรอย่างนี้นะอันนั้นเป็นอาหารฝรั่งนะคะบ้านเราคือข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้า <laughs> ซัดข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวอะไรที่แบบว่าข้าวเหนียวมาเป็นปั้นๆนะหรือไม่อย่างนั้นก็คือพวกอาหารกล่องที่เอาไปเวฟพวกนี้ไม่ดีต่อสุขภาพนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันมีผงชูรสเยอะเกลือเยอะสารอาหารวิตามินไม่ต้องไปถามถึงนะคะส่วนใหญ่มันก็จะได้แต่พวก empty calorie อยู่ในนั้นนะ แล้วถามว่าอ้าวข้าวเหนียวหมูปิ้งไม่มีประโยชน์หรอคะก็มันเป็นข้าวขาวถูกปะส่วนใหญ่เราก็จะเน้นข้าวขาวแล้วหมูปิ้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไปชุบน้ำหวานน้ำเชื่อมเนาะเพื่อที่จะทำให้มันหวานหรือหมักอะไรเงี้ยกับน้ำตาลอะไรเงี้ยนะคะน้ำตาลมันก็จะเยอะนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีโปรตีนก็เถอะนะแต่ว่าถ้าเราวางแผนให้ดีเราก็จะลดข้าวขาวลงไปได้เยอะถูกไหมผักสดมันก็จะงอกขึ้นมาบนโต๊ะอาหารของเรานะคะแล้วก็พวกเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเนื้อสัตว์ที่แบบมันไม่เป็นเนื้อสัตว์พวกแปรรูปเวลาที่เราวางแผนไว้นะเพราะฉะนั้นการจัดหน้าตาอาหารนะคะใน1วันให้เราคิดวางแผนไว้เลยนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเป็นกิจวัตรประจำวันนะข้อที่6แล้วนะอย่างรวดเร็วนะคะก็คือมื้อเช้านะคะอันนี้คือกิจวัตรประจำวันช่วงเช้าของเราทั้งหมดนะค่อยๆไปฝึกไปขยับไปปรับดูอาหารในมื้อเช้านะคะมื้อแรกที่เรากินเนี่ยแนะนำว่าเราควรจะกินอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนให้ high protein นิดนึง high protein ในที่นี้อย่างเช่นสมมติว่าเรากิน2มื้อถ้าใครกิน 4-4-12 กิน3มื้อโดยส่วนตัวหมอเนี่ยหมอก็จะกินโปรตีนครึ่งหนึ่งเลยของที่จะต้องได้รับทั้งวันในมื้อแรกถูกปะเรากิน3มื้อใช่ไหมครึ่งหนึ่งอ่ะเราจะมากินในมื้อแรกเพราะว่ามื้อแรกเนี่ยมันเป็นมื้อที่สำคัญต่อการใช้พลังงานที่เหลือทั้งวันเวลาที่เรากินมื้อแรกด้วยโปรตีนหนักๆเนี่ยนะคะหนึ่งก็คือมันจะทำให้เราอิ่มนานเวลาที่เราอิ่มนานเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราฟาสนานขึ้นถูกป่ะเราก็จะไม่ค่อยโหยพลังงานในการที่จะเอามาใช้กับสมองของเราเนี่ยมันก็จะแบบใช้ได้นานนะคะประสิทธิภาพการทำงานของวันนั้นก็จะแบบสตรองมากนะคะเราก็แบบมีประสิทธิภาพแบบเต็มเปี่ยม 100% นะคะทีนี้เวลาที่เรากินโปรตีนเนี่ยข้อดีของการกินโปรตีน high protein ช่วงเช้าอีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่าในการย่อยอาหารถ้าเทียบระหว่างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ร่างกายจะใช้พลังงานในการย่อยโปรตีนสูงกว่าการย่อยคาร์โบไฮเดรตและการย่อยไขมันจะแปลว่าเราจะดึงพลังงานออกมาใช้ได้เยอะขึ้นเวลาที่เรากินโปรตีนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือตอนเช้านะคะก็ควรเป็นอาหารที่ high protein นะพวกเรานะไข่เนื้อสัตว์เป็นต้นยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าหนัก70กิโลมื้อเช้าก็ควรจะมีโปรตีน35กรัมถึง40กรัมครึ่งถึงเกินครึ่งหรือถ้าเกิดว่าใครที่กิน2มื้อนะคะมื้อเช้าเนี่ยก็อาจจะแบบโปรตีนก็ต้องมีครึ่งหรือค่อนนะคะอาจจะแบบ40กรัมถ้าสมมติหนัก70ใช่ไหมก็ต้องกินโปรตีน70กรัมถูกป่ะต่อวันมื้อเช้าอาจจะ40แล้วก็มื้อที่2อาจจะโปรตีนสัก30แบบนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็คือเป็นการแบ่งโปรตีนให้พวกเราดูแบบเข้าใจง่ายๆนะคะมื้อที่2หรือมื้อที่3ยิ่งต้องเบาโปรตีนเข้าไปใหญ่เลยนะมื้อสุดท้ายของวันเนี่ยเราควรที่จะกินโปรตีนน้อยเพราะว่าถ้าเรากินโปรตีนเยอะโปรตีนมันเป็นตัว activate กล้าม ร่างกายเซลล์ในร่างกายของเรา ก็ถ้าใครนอนหลับยากอยู่แล้ว แล้วไปกิน โปรตีนหนักเนี่ยนะคะ ก็โดยเฉพาะโปรตีนที่แบบเป็นเนื้อสัตว์หรือแบบที่มันย่อยยากเนี่ยนะมันก็จะทำให้ร่างกายใช้พลังงานในการย่อยสูง ก็อาจจะนอนหลับได้ยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือควรเป็นโปรตีนที่แบบเบาๆเบาๆย่อยง่าย ๆนะคะ ข้อที่ 7 สุดท้ายนะคะจงพาร่างไปบวงสรวงกลางแดดนะคะ ให้ร่างกายไปรับวิตามินดีตอนเช้าด้วยจ้านะคะ คือถ้าเรากลัวแบบผิวหน้าหมองคล้ำเราก็ทากันแดดที่หน้าเราซะนะคะ แต่ว่าเนี่ยใส่เสื้อกล้ามเกงขาสั้นหรืออะไรเงี้ยนะคือให้มีผิวสัมผัสนะแดดโดยที่ห้ามทาครีมกันแดดที่ตัวนะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้ร่างกายเราสร้างวิตามินดีนะคะ เพราะถ้าเราทาครีมกันแดดมันจะสร้างยังไงล่ะ มันก็กันแดดเราไปหมดแล้วอะนะ เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องไม่ทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ไปเจอพาร่างไปอาบแดดนะคะ สักประมาณ 15-30 นาทีนะคะ เพื่อที่จะได้เสริมภูมิต้านทานในร่างกายให้แข็งแรงโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ เรา need วิตามินดีมากนะคะ เพราะเราต้องพาร่างเราอะออกไปเจอแดดนะคะช่วงเวลาที่ดีก็คือ ช่วงเช้าๆเนาะแดดที่แบบว่ามี UV ลงมาแต่ว่าแดดมันไม่ได้ร้อนมากนะคะ มันไม่ burn ผิวเราไหม้นะคะ ไปสักแบบอาจจะไปวิ่งจ็อกกิ้งหรือเดิน การที่เราแบบไป ออกกำลังกายแบบ outdoor เนี่ยมันจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนของเราให้สมดุลด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับวิตามินดีด้วย ภูมิต้านทานก็แข็งแรงด้วยนะคะ ให้ได้เหงื่อนะคะเหงื่อออกมาตามรูขุมขนนะมันก็จะเป็นสัญญาณที่บอกว่าฉันจะผอมแล้วจ้าหุ่นฉันจะดีแล้วจ้านะคะหลังจากนี้ฉันก็จะแข็งแรงขึ้นจ้าอย่างนี้นะคะให้ไปเอาสัญญาณที่ดีของสุขภาพดีนะคะ โดยการที่แบบให้ร่างกายได้เสียเหงื่อบ้างนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะคะ วันนี้บ๊ายบาย